สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch5 ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะมาแชร์ประสบการณ์การใช้งาน Wireless Mechanical Keyboard นะครับหรือคีย์บอร์ดกลไกแบบไร้สายนะครับซึ่งถ้าใครกำลังมองหาคีย์บอร์ดแบบกลไกนะครับแบบไร้สายนะครับที่สามารถเชื่อมต่อได้มากกว่า 1 อุปกรณ์นะครับเจ้าตัวนี้เป็นหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับกับเจ้า DURGOD Fusion นะครับ Mechanical Keyboard นะครับต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดแบบการออกแบบผสมผสานนะครับคำว่า Fusion ของเขาคือการผสมผสานการดีไซน์ที่เป็นแบบ Retro นะครับคือย้อนยุคย้อนสมัยนะครับซึ่งเป็นกำลังเป็นกระแสในตอนนี้คือกระแส Y2K ถูกไหมตอนนี้เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่นะครับหรือคนรุ่นเก่าเนี่ยก็อยากจะย้อนกลับไปวันวานสมัยเมื่อก่อนนะครับก็จะเป็นแนวสไตล์ Retro นะตัวนี้จะเอาตอบโจทย์เลยถ้าเกิดใครที่ชอบสไตล์ Retro แต่มีการผสมผสานเรื่องฟังก์ชันการใช้งานที่ล้ำยุคล้ำสมัยคือทันสมัยในการเชื่อมต่อนะครับอันนี้ก็ออกแบบมาให้ผสมผสานกันนะครับจึงกลายเป็นเรื่องของรุ่นความว่าฟิวชั่นนี่เองนะครับนอกจากเรื่องของการผสมผสานดีไซน์และก็ฟังก์ชันการใช้งานแล้วนะครับยังมาพร้อมกับน้ำหนักที่เบาด้วยนะครับพกพาง่ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าฟังก์ชันต่างๆของเขานะครับและหน้าตาดีไซน์ของเขาเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับในส่วนของ DURGOD Fusion นะครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มแรกก็คือจะมาดูในเรื่องของอุปกรณ์ในกล่องว่ามีอะไรแถมมาบ้างนะครับ2ก็คือเรื่องของตัวดีไซน์นะครับดีไซน์การออกแบบเป็นแบบไหนนะครับ3ก็คือวัสดุของตัวคีย์บอร์ดเป็นแบบไหนนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือฟังก์ชันการใช้งานนะครับมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับมาดูที่ตัวของอุปกรณ์ในกล่องครับสิ่งแรกก็คือคีย์บอร์ดครับ ต้องบอกว่าคีย์บอร์ดนะครับที่ให้มานะครับไซส์ของมันคือ 65% นะครับจากไซส์ปกติ 100% ก็คือเป็นประมาณไซส์ 65% นะครับมีทั้งหมด 68 ปุ่มนะครับตัวนี้นะครับก็คือเป็นคีย์บอร์ดหน้าตาแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าตัวของคีย์บอร์ดจริงๆต้องบอกว่าเจ้าตัว DURGOD Fusion นะครับมีทั้งหมด 3 รุ่นให้เลือกด้วยกันนะครับรุ่นที่เราได้มาคือชื่อรุ่นว่า Navigator นะครับ Navigator เนี่ยก็คือเป็นสีหน้าตาแบบนี้นะครับเป็นสีแบบนี้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบสีน้ำเงินนะครับก็คือต้องบอกว่า Navigator เป็นสีน้ำเงินแต่ถ้าบอกว่าฉันไม่ชอบสีน้ำเงินต้องการดีไซน์แบบ Retro จะมีเพิ่มเติมอีก 2 รุ่นนะครับรุ่นแรกก็คือเป็นรุ่น Original นะครับสำหรับ DURGOD Fusion รุ่น Original นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นแนวสีสว่างนะครับเพราะว่าตัวคีย์บอร์ดนะครับตัว body keyboard นะครับจะเป็นแนวสีโทนเดียวกับตัวคีย์บอร์ดนะครับก็คือเป็นแนวสีขาวแบบครีมๆนะแล้วก็ตัวพวกปุ่มคีย์สำคัญสำคัญอย่างตัว ESC นะครับหรือ Escape นะครับแล้วก็ Space Bar เนี่ยก็จะเป็นสีส้มตัดด้วยปุ่มพวก Cap นะครับก็จะเป็นสีเทานะครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับก็คือเป็น DURGOD Fusion Steam นะครับที่ตัว ปุ่มคีย์บอร์ดหลักเนี่ยเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัดด้วย space bar เป็นสีแดงนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่ชอบแนว Retro นะ มี 3 รุ่นให้เลือกด้วยกันนะครับ แต่รุ่นที่เราได้มาก็คือเป็น Navigator นะ เป็นสีน้ำเงินนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในตัวที่แถมออกมานะครับ ในตัวกล่องก็คือจะมีสาย USB ให้นะครับ ทั้งหมด 2 เส้นด้วยกัน เส้นแรกนะครับก็จะเป็นตัวสาย USB แบบหัว Type C ทั้ง 2 ฝั่งเลยนะครับสำหรับคนที่มีคอมพิวเตอร์นะครับที่มี Type C นะครับหรือต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับที่รองรับนะครับ Type C นะครับแท็บเล็ตได้นะ อย่างหนึ่งก็คือเป็น Type C บวก Type A นะครับซึ่งขนาดสายประมาณ 2 เมตรด้วยกันนะครับตัวนี้นะครับ และอย่างหนึ่งก็คือแถมหัวแปลงมาให้ หัวแปลงตัวนี้ก็เป็นเหมือนหัวต่อนะครับก็คือเป็นหัวฝั่ง Type C อันนึง Type A อันนึงนะครับแล้วก็ตัว ที่เก็บสายนะครับ มาดูอุปกรณ์สำคัญอีกอันหนึ่งครับก็คือตัวนี้ครับที่คีบ Keycap ครับสำคัญมาก เพราะตัว Mechanical Keyboard นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเราต้องการปรับเปลี่ยนได้ ซึ่งรุ่นนี้ยังสามารถ custom ตัว Keycap ได้ครับก็คือเปลี่ยนปุ่มได้ อย่างเช่นสมมติเราต้องการเปลี่ยนปุ่มประจำที่เราเป็นสายเกมแล้วก็ติ๊กใส่ลงไปนะครับบิดนิดนึงแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างเงี้ยฮะตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ที่เห็นสำคัญก็คือตัว Key Switch ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นแบบ Red Switch นะครับของตัว MX Cherry นะครับตัวนี้เป็น Key Switch แบบ Red Switch นะครับซึ่งต้องบอกว่าพอเรามาลองสัมผัสแล้วจะบอกเลยว่านิ่มนะครับไม่ได้แข็งจนเกินไป แล้วก็เสียงก็ไม่ดังจนเกินไปนะครับ เพราะต้องบอกว่าตัว Mechanical Keyboard นะครับส่วนใหญ่นะครับก็คือจะมีเวลาเราพิมพ์เนี่ยจะมีเสียงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคีย์บอร์ดแบบกลไกนะครับแต่ในตัวของสวิตช์แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีเสียงความดังแตกต่างกันไป ความนุ่มนะครับแตกต่างกันไป ซึ่งตัว MX Cherry นะครับต้องบอกว่าเป็นแบบ Red Switch ตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าให้ความทั้งนุ่มนะครับในการตอบสนองนะครับแล้วก็นะครับความรวดเร็วแม่นยำนะครับมาพร้อมกับความทนทานด้วยนะครับดูในสเปคได้นะครับในสเปคเนี่ยจะบอกเลยว่ารองรับในการเขาเรียกทดสอบมาแล้วมากกว่า 100 ล้านครั้งเลยนะ ก็มั่นใจว่าเฮ้ยพิมพ์ต่อเนื่องไม่ต้องกังวลว่าคีย์บอร์ดจะในปุ่มพวกนี้สวิตช์จะพังง่ายไม่ต้องกังวลเลย ก็สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเสียงพี่ก๊อฟว่า เนี่ยเดี๋ยวลองฟังเสียงดูนะ ถามว่าดังไหมดังไม่มากครับต้องบอกว่าดังไม่มากต้องบอกดังได้ปกติ ถ้าเกิดเราไปนั่งตามร้านอาหารหรือนั่งกับที่ทำงานเนี่ยก็ถือว่าไม่รบกวนตัวคนรอบข้างจนมากเกินไปนะครับเพราะว่าสามารถใช้งานนอกสถานที่ได้นะครับหรือใช้งานในออฟฟิศก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องบอกว่าตอบโจทย์แน่นอน เพราะว่าตัวนี้เป็นคีย์บอร์ดที่เน้นพกพาด้วยนะครับมาดูที่ในส่วนของตัวการออกแบบดีไซน์ปุ่มกันบ้างนะครับปุ่มต่างๆนี่ก็ออกแบบดีไซน์ให้มันมีสีสันที่ตัดกันเพื่อสังเกตง่ายนะครับแล้วก็มาดูที่ในส่วนของตัวด้านบนอันแรกครับตัวนี้นะครับไม่ใช่สวิตช์เปิดปิดนะครับแต่เป็นการเลือกโหมดนะครับโหมดตอนนี้ที่พี่เลือกมาด้านนี้อยู่นะครับก็คือเป็นการเชื่อมต่อแบบสายก็คือ พอเปิดโหมดนี้ปุ๊บก็ถ้าเกิดเราต่อสาย USB ตรงนี้นะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นการเลือกโหมดแบบสายนะครับแต่ถ้าเกิดเราดันไปด้านหลังนะครับก็คือมี2อันนะครับมีด้านหน้ากับด้านหลังนะด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบไร้สายจะมีสัญลักษณ์ตัว A ตัวนี้กระพริบกระพริบก็คือกำลังค้นหาสัญญาณนะครับตรงนี้ก็เราสามารถดูได้เลยว่าถ้าเกิดเราเลือกไปไร้สายปุ๊บสัญญาณตัวนี้กระพริบกระพริบแสดงว่ายังไม่เชื่อมต่อถ้าเชื่อมต่อแล้วมันจะหายไปนะครับพอถ้าเชื่อมต่อแล้วปุ๊บเนี่ยเวลาสัญญาณต่อไปก็คือเรากด Caps Lock นะครับ Caps Lock เนี่ยนะครับตัวนี้จะขึ้นนะครับนี่เท่านั้นเองต่อมาเป็น status ในเรื่องของโปรไฟล์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือเรื่องของแบตเตอรี่แบตเตอรี่จะมีการบอกของสถานะครับก็คือถ้าเป็นสีเหลืองนะครับก็คือแสดงสีเหลืองออกส้มๆเนี่ยแบตใกล้หมดแล้วถ้าเป็นสีเขียวก็เต็มแล้วเท่านั้นเองนะครับอันนี้เราสามารถเลือกโหมดได้นะครับ การดีไซน์ออกแบบตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่ามีความเก๋มากๆตรงจุดนี้ครับก็คือตัวนี้มันรองรับบลูทูธกับ wireless แล้วก็ตัว USB เป็นแบบสายคือต่อได้3แบบนะครับแบบแรกก็คือบลูทูธนะครับแบบที่2ก็คือ wireless นะครับแบบที่3คือ USB ใช่ไหมครับ ตัว wireless เนี่ยหลายคนถ้าจำกันได้ก็คือตัวรุ่นที่แล้วเนี่ยมันจะเก็บไว้ด้านใต้โดยส่วนใหญ่จะเก็บด้านใต้นะครับแต่รุ่นนี้พิเศษตรงที่ว่าความเก๋ของเขาก็คือเขาออกแบบมาเก็บตรงตัวโลโก้ครับ มันซ่อนยังไงอะถ้าเกิดคนไม่รู้ใช่ไหมก็คือกดไปตัวปุ่มคำว่า D ครับตรงตัว D ครับกดลงไปปุ๊บนะครับมันจะมีเพิ่มขึ้นมาก็คือเพเยอขึ้นมา แล้วเราก็ดึงออกมาได้ นี่ฮะเป็นอะไรเป็น USB ครับ เจ๋งมากที่สำคัญคือเป็นแม่เหล็กนะ นี่ดึงแบบนี้เลยเห็นไหม คือมันเจ๋งตรงนี้อ่ะดูนะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟใส่ลงไปนะ ลงไปปุ๊บนะครับ เก็บก่อนตัวนี้เป็นแม่เหล็กคือจริงๆก็ต้องเป็นสไลด์นะครับ กดตัว D ปุ๊บ แล้วก็ดึงออกมาใช้ตัวนี้รูดออกมาแล้วก็เอาแม่เหล็กมาดูดเฮ้ยตรงนี้เจ๋งมันเท่อะโคตรเท่อะต้องบอกว่าโคตรเท่เลยอันนี้มันเจ๋งนะพี่ก๊อฟชอบตรงนี้ ดีไซน์การเก็บนี่มันเก๋มากนะครับต้องบอกว่าตัวนี้การออกแบบดีไซน์ตรงนี้ถือว่าใส่ใจในรายละเอียดแล้วก็เท่ด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่าตรงนี้ครับการออกแบบดีไซน์ตรงนี้ก็คือถือว่านะครับออกแบบมาให้เหมาะกับการพกพานะครับแล้วก็เป็นไลฟ์สไตล์คนที่ชอบแบบแนว Retro อ่ะอันนี้ก็คือตอบโจทย์สำหรับคนที่ใช้งานต้องการคีย์บอร์ดแบบแนว Retro ย้อนยุคนิดๆนะครับ มาดูในส่วนของวัสดุกันบ้างนะครับวัสดุของตัว Keycap ตัวนี้นะครับเป็นพลาสติกแบบ PBT นะครับเน้นความทนทานแน่นอนครับเนี่ยครับพลาสติกเกรดนี้นะครับ PBT เนี่ยก็จะอยู่ในกลุ่มของตัวคีย์บอร์ดแบบ Mechanical Keyboard อยู่แล้วนะครับคีย์บอร์ดแบบเกรดพรีเมียมอยู่แล้วนะครับมั่นใจได้ว่าคนเน้นความทนทานและลงสีแบบ double shot นะครับก็คือเน้นความทนทานนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องสีลอกนะครับแต่ในกรณีที่เกิดมันอนาคตถ้าเกิดใช้งานนานๆปุ่มสีมันมีปัญหาเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเราสามารถเปลี่ยน keycap ได้นะครับอันนี้ก็มั่นใจได้นะครับต่อมานะครับส่วนสำคัญก็คือฟังก์ชันการใช้งานกันบ้างดีกว่าฟังก์ชันการใช้งานตัวนี้นะครับทีนี้พี่ก็บอกว่าตัวนี้สามารถเปลี่ยนนะครับการเชื่อมต่อได้นะครับ3แบบด้วยกันซึ่งต่อได้ถึง4อุปกรณ์ด้วยกันนะครับในส่วนของปุ่มนะครับก็คือ QW นะครับเป็นบลูทูธนะครับสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้2 device นะครับ Wireless และก็ USB นะครับตัวนี้วิธีการใช้งานกดฟังก์ชันนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับตรงนี้ไปนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับกรณีที่เกิดอะไรเลือกโหมด USB นะครับอย่าลืมไปกดตรงนี้ด้วยนะ คือโหมดฟังก์ชันตัวนี้เป็นไร้สายแบบมีสายนะ ตรงนี้ต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เอาละตรงนี้ก็คือการใช้งานที่เป็นฟังก์ชันที่สลับได้ง่าย ๆนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะเห็นว่าตัวนี้นะครับมีฟังก์ชันนะครับ F1 F2 F3 เนี่ยนะครับ เวลาจะใช้งานก็กด Fn นะครับ ฟังก์ชันเพื่อจะใช้งานตัวนี้นะครับ แล้วก็กดตัวนี้ตัวหนอนนะครับ ต้องกด Fn นะครับในการเปลี่ยนนะ ก็คือเริ่มต้นใช้งานอาจจะต้องศึกษานิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเน้นเรื่องของการออกแบบดีไซน์ให้มีขนาดเล็กกว่าปกติก็คือ 65%ปีทั้งหมด 68 ปุ่ม คือเน้นในเรื่องของการพกพาเดินทางขนาดเล็กนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยมีคนหลายคนนะครับ เวลาเราไปก็เรียกว่าร้านกาแฟนะครับ ก็จะมีพกคีย์บอร์ดออกมาเพื่อพิมพ์นะครับ ก็ถ้าเกิดเรามีคีย์บอร์ดที่มีขนาดเล็กนะครับ พกพาง่ายน้ำหนักเบานะครับ ก็จะตอบโจทย์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันถูกไหมอันนี้ก็คือเน้นออกแบบมาให้พกพาง่ายๆ มาดูในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ของตัวนี้นะครับ ก็จะบอกว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราใช้งานผ่านตัว USB Wireless นะครับ ใช้งานต่อเนื่องวันละ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ก็ได้ประมาณ 40 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดใช้งานมากกว่านั้นก็จะลดหลั่นกันไปนะครับ นี่ก็คือในตัวของตัว DURGOD Fusion นะครับที่ออกแบบมาจุดประสงค์หลักถ้าเกิดพี่ก๊อฟดูก็คือมันเน้นเรื่องของการพกพาเดินทาง ใช้งานเป็นเขาเรียกไม่เยอะมากนะก็คือเวลาเราพกพาไปเดินทางร้านกาแฟเนี่ยก็หยิบออกมาแล้วก็มาใช้งานนะครับ ใช้งานแบบชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในการเชื่อมต่อแล้วก็ต้องบอกว่าตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์เขาได้ DURGOD Zeus Engine นะครับว่ามันใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนในการเชื่อมต่อตัว DURGOD Fusion นะครับกับตัวคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวซอฟต์แวร์ DURGOD Zeus นะครับ Engine นะครับก็ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับสามารถเชื่อมต่อได้ว่าจะเป็นตัวของ Windows นะครับตัว Mac นะครับแล้วก็ตัว iOS แล้วก็ Android นะครับซึ่งเป็นจุดเด่นของตัวนี้เลยนะครับ จุดเด่นก็คือสามารถเชื่อมต่อได้หลากหลาย OS และก็ได้ถึง 4 อุปกรณ์นะครับจาก 3 ช่องทางก็คือ Bluetooth USB Wireless นะครับแล้วก็สาย USB นะครับตัวนี้ก็คือต้องบอกว่ามันตอบโจทย์สำหรับคนที่มีมากกว่า 1 device นะครับเริ่มต้นนะครับในการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธนะครับถ้าเกิดเป็นในส่วนของ Windows 10 นะครับก็กดไปที่ตัวนี้หาฟังก์ชันบลูทูธนะครับแล้วก็คลิกขวา Add a Bluetooth นะครับก็ได้นะครับหรือถ้าเกิดใครที่ใช้งานผ่านตัวฟังก์ชันก็คือกด Start กด Setting นะครับก็เข้ามาที่เมนูของ Windows ก็ได้นะครับแล้วกด Bluetooth and Device นะครับจากนั้นกดมาที่คำว่า Add a Device นะครับแล้วก็เลือกมาที่หัวข้อแรกครับตัว Bluetooth ที่เป็นพวกคีย์บอร์ดเขาจะบอกว่าเป็นพวกคีย์บอร์ดเห็นไหมตัวนี้นะครับกลุ่มคีย์บอร์ดนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นมาที่ตัว DURGOD Fusion นะครับว่าตัวนี้นะครับว่าเราเปิดบลูทูธอยู่หรือเปล่านะครับก็ไปเปิดบลูทูธแล้วกดเลือกบลูทูธเนี่ยมันมี 2 แบบนะครับก็คือดูบลูทูธที่เป็นหัวข้อ 1 หัวข้อ2เนี่ยก็คือ device 1 device 2นะครับเราก็สามารถเลือก device ให้เหมาะสม อย่างเช่น ถ้าเกิดสมมุติเราเคยไปเชื่อมต่อกับตัวคอมพิวเตอร์เครื่องที่ 1 แล้วนะครับเราจะเชื่อมต่ออีกเครื่องหนึ่งต้องเลือกเป็น Bluetooth device 2 นะเดี๋ยวไปก๊อปกดให้ดูก่อนกดฟังก์ชันนะครับแล้วก็กดตัว W นะครับถ้าเกิดเป็น device 2 นะครับปุ๊บนะครับมันก็จะเลือกโหมดเข้ามานะครับก็จะเห็นเลยครับ DURGOD นะครับ Fusion นะครับตัวนี้นะนี่นะครับกดเข้าไปนะครับ จากนั้นจะขึ้นหมายเลขขึ้นมาให้เรานะครับ ก็คือให้เรากดหมายเลขตามนั้นเลยครับ จากนั้นให้กด Enter ครับ เมื่อเรียบ Connect เรียบร้อยเสร็จนะครับ ก็กด done ออกไปนะครับ นี่ฮะก็จะขึ้นมานะครับ DURGOD Fusion นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือบอกถึงแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ว่าใช้งานได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ นี่คือนะครับในการเชื่อมต่อนะครับ ขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับถ้าเกิดต้องการใช้งานนะครับในการ config ร่วมกับซอฟต์แวร์ DURGOD Suite นะครับ Engine นะครับ ต้องเชื่อมต่อผ่านสายนะครับ ให้เราเอาสายมาเสียบนะครับ แล้วก็ต้องเลือกไปในที่โหมดสายด้วยนะ เพราะถ้าเกิดไม่เลือกโหมดสายเดี๋ยวเสียบไป เอ๊ะทำไมมันไม่ทำงาน เพราะเราไม่ได้เลือกโหมดในการทำงานเป็นสายไงครับ ต้องเลือกเป็นการใช้งานโหมดสาย USB ด้วยนะครับ พอเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้กดมาที่ DURGOD Suite Engine นะครับ กดเข้ามาปุ๊บนะครับ ระบบก็ครับก็จะค้นหานะครับ ก็จะแนะนำเนี่ยว่าคีย์บอร์ดนะครับ ว่าตอนนี้เรามีคีย์บอร์ดอะไรอยู่นะครับ กดไปที่คีย์บอร์ดนะครับ ตัวนี้เราสามารถเซตเขาเรียกฟังก์ชันตัวคีย์นะครับที่เป็นเรื่องของโปรไฟล์เราได้นะครับ บางคนชอบเซตไง บางคนเป็นสายเกมอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถกดที่คีย์แล้วเราก็เลือกได้เห็นไหมตัวนี้นะครับสามารถเลือกเป็นมัลติมีเดียก็ได้เห็นไหมนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ แล้วเราต้องการให้เป็นแบบไหน พอเราเลือกเสร็จฟังก์ชันนะครับ ก็จะมาดูที่เวลาเรากดไปที่รูปโปรไฟล์เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนฟังก์ชันนั้นตามนั้น นี่คือข้อดีของเรานะครับในการเซตนะครับกับตัวซอฟต์แวร์ DURGOD Suite Engine นะครับก็คือเราสามารถเซตปุ่มได้นะครับ นี่ก็คือขั้นตอนในการเชื่อมต่อและการใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ DURGOD Suite Engine นะครับ แล้วนี่ก็เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจของเจ้า DURGOD Fusion Navigator Wireless Mechanical Keyboard นะครับ ต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับคนที่หา Wireless Mechanical Keyboard นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าคุณสมบัติอะไรที่น่าสนใจนะครับ อะไรที่คุ้มค่านะครับ สิ่งแรกก็คือ Connect ครับ ตัวนี้สามารถ Connect ได้ถึง 4 อุปกรณ์ 3 รูปแบบนะครับ ก็คือต้องบอกว่าสามารถ Connect Bluetooth ได้ถึง2 device นะครับ แล้วก็ Wireless นะครับที่ตัวเก็บนี่เก๋มากนะครับ แล้วก็อย่างนึงก็คือตัว USB นะครับ ก็ต้องสามารถเชื่อมต่อได้ถึง 4 device ด้วยกันนะครับ ใครที่เอานำไปใช้งานกับอุปกรณ์หลากหลายนะครับ เวลาเชื่อมต่ออย่างบลูทูธที่สามารถเชื่อมต่อได้ทั้งโน้ตบุ๊กแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับ สามารถเชื่อมต่อได้ง่ายๆ หรือถ้าเกิดเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน wireless หรือสาย USB ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ตอบโจทย์อยู่แล้ว ถ้าถามว่าคุ้มค่าอย่างแรกคือ Connect ครับ ต่อมาก็คือเรื่องของดีไซน์ แล้วยังสามารถ Custom Keycap ได้ในอนาคตนะครับ ส่วนอีกอันนึงก็คือความคุ้มค่าคือตัว Key Switch ของเขา Key Switch เป็นแบบ Red Switch แบบ MX Cherry นะครับ ตัวนี้ก็คือเขาทดสอบมาแล้วเขาบอกแล้วเคลมไว้แล้วว่า 100 ล้านครั้งในการพิมพ์นะ อันนี้ก็ตอบโจทย์เลย และที่สำคัญก็คือความสะดวกในการพกพาด้วยไซส์ของมันเนี่ยเป็น 65%นะครับ ถึงมี 68 ปุ่ม แต่ก็สามารถ custom ปุ่มได้ ถ้าเกิดใครที่ต้องการ custom ปุ่มที่ใช้งานเฉพาะทางก็ทำได้นะครับ อันนี้ก็ถือเป็นความคุ้มค่าของเขานะครับ ซึ่งหากใครต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถคลิกรายละเอียดด้านล่างนะครับที่ก๊อฟทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง สามารถเข้าไปดูรายละเอียดด้านล่างได้นะครับก่อนจะจากกันไปครับต้องขอขอบคุณนะครับในส่วนของตัว DURGOD นะครับที่ส่งคีย์บอร์ดตัวนี้มาให้ทดสอบกัน ก็เรียกว่าประทับใจนะเรียกว่าไม่เคยใช้งานคีย์บอร์ด 65% ก็ได้ลองใช้ก็ถือว่าเอ้ยมันแปลกดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าน้ำหนักที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าเบานะครับพกพาสะดวกนะครับเอาไปใช้งานนอกสถานที่ก็ทำได้นะครับก็ถ้าเกิดใครชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและก่อนจะจากกันไปครับอยากให้กำลังใจพวกเรานะครับช่วยกดติดตามกดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch5 ครับ